Yo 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 what's up?
โคตรดี
Yo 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 what's up? Yo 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 what's up? สวัสดีครับ สวัสดีครับ
Just come and test me.
อันยองอันยองสวัสดีครับคุณทอย
Just come and test me.
Seven Star Yo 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 เสียเหงื่อให้กีฬา ดีกว่าเสียน้ำตาให้ยาเสพติด อันยองครับ สภาพคือ ไม่ไหวมาก ขิดสุดๆ เหงื่อหนักมาก ครับ ก็ ซ้อมเพื่อ งานนะครับผมเพื่อ perform ที่ดีขึ้นนะครับผมพัฒนาตัวเอง
เขาซ้อมคนเดียวเลยครับทุกคน
ใช่
ซ้อมเดี่ยวเลยวันเนี้ย
ซ้อมเดี่ยวนะครับผม เพราะว่าเราต้องแบบว่ามีเทรนด์พิเศษ ต้องตามคนอื่นให้ทันนะครับผม สวัสดีครับสวัสดีครับผมสวัสดี 1,348 ขอกำลังใจสู้ๆนะครับผม เป็นลูกค้ากำลังจะขึ้นรถ ไอ้แดงมันเป็นนักสู้
นักสู้จริงๆ
โว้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 ต้องทำให้ได้ครับผม บอกตัวเอง ว่าต้องไหวครับผม นะครับผมขอบคุณสำหรับทุกกำลังใจนะครับสวัสดีคุณบวรทอล์กนะครับผมนี่ สู้ครับผม หยาดเหงื่อนี้เพื่อเธอเหล่าชีแสง นี่เสียววะ
เสียว
อะไรนะ มัน spoil ออกมาบ้างอะไรนะ จะกอดได้ จะจูบ ท่าอะไรนะ
น้อยไป
อ๋อ
เว้ย
น้อยไป เวลามันมีน้อยไป วันนี้ MV Trailer ออกมานะครับผม ยังไม่กินข้าวเย็นครับเพราะว่าซ้อมหนักมาก สู้ๆครับทุกคนสู้ๆเป็นกำลังใจให้มากนะครับผมอยู่กับพี่มิกครับเพราะว่าวันนี้มี
วันนี้มาทำงานนะครับ
ทำงานแล้วก็รู้สึกว่าเก็บท่าเพิ่มนะครับผมเพราะว่ายังไงก็ต้องเก็บท่ามีคลาสเรียนเต้นกับพี่มิก ซึ่ง กลายเป็นว่าคลาสเดียวเพราะว่าทุกคนเต้นได้ แต่ว่าผมก็แบบว่าขอเก็บต่อนะครับผม น้องจุ๊บนี่น้องจุ๊บน้องจุ๊บ เฮ้ยน้องเขาเป็นผมเป็นภูมิแพ้ครับผมเป็นสองฝั่งเลยนี่
ทุกคนว่าออบล้นหน่อยครับออบล้นไม่ยอมนอน
นอนไม่หลับ
ออบล้นนอนไม่หลับ
นะครับผม เป็นภูมิแพ้นะครับคัน
แล้วภูมิแพ้ขึ้นทั้งตัวเลยเนี่ย
ขึ้นทั้งตัวเลยครับ มันคือภูมิแพ้ครับเนี่ยทุกคนดูฝั่งนี้ก็ขึ้น แสบมากทุกคน
มันจะหายแล้วมันไม่หายเลยที
เป็นภูมิแพ้เพราะว่านอนไม่หลับ เต็มที่ไปเลยนะครับผม เขาแยกย้ายไปหมดแล้วคือเอาจริงๆมันก็เป็นสิทธิ์ของเขาเพราะว่าเขาจะอยู่หรือไม่อยู่เพราะว่า ทุกคนก็มีธุระต้องทำต่อแต่ผมรู้สึกว่าในเมื่อผมยังแบบเต้นได้ไม่ดีเราก็ต้องซ้อม
ใช่
ก็เลยขอพี่มิกพิเศษว่าพี่มิกอยู่เก็บท่าให้หน่อยเพราะว่าถ้าผมเก็บคนเดียวคือพัง <laughs> เพราะว่าเราไม่รู้ว่าเราจะเต้นถูกหรือเปล่า
แต่เนี่ย เต้นได้แล้ว
เออ
เต้นได้แล้วเต้นได้แบบเต้นได้เลย
เต้นได้แล้ว นี่ถ้าทุกคนไม่เชื่อว่าอยู่คนเดียวจริงๆนี่
รอดูเลยว่าเราเต้นดีขึ้นมากๆทุกคน
ครับผม ครับทำได้อยู่แล้วสู้ๆครับผม แบตผมจะหมดแล้วครับผมแวะมาทักทายแค่นี้แหละ
พรุ่งนี้ใครไปเมลโลแบบ พรุ่งนี้มีใครไปเมลโล
อ๋อพรุ่งนี้มีใครไปเมโลบ้างครับ ใช่คนขยันแห่งปีนะครับเพื่อ ทำผลงานออกมาให้ดีที่สุดนะครับผม เราต้องสู้ครับสู้ สู้เขา เอาชัยชนะ อย่าลดอย่าละมานะเขาไว้ อดทน โยโยโย ครับผมเน็ตผมขีดกว่าแล้วผม พี่อู๋ไปทำธุระต่อแล้วทุกคนแล้วคือ member ทุกคนกลับกันหมดแล้วอย่างที่ผมบอกนะครับเพราะว่าเขาก็มีธุระกันไปทำกันต่อนะแต่ว่าผมแค่อยากเก็บท่าเพิ่มแค่นั้นเอง เน็ตกากมาก
ครับเอาเป็นพิกเซลแหละไอ้เรื่อง
ภาพเป็นพิกเซลโอเคเดี๋ยวผมไปแล้วครับทุกคน บ๊ายบายนะครับผม บ๊ายบายบ๊ายบาย